ยังไงก็ก็ได้ โอ้ โอ้จระเข้ยักษ์ อืม
อ่ะเดี๋ยว ในนี้ก็มีตะโขงแล้วก็จระเข้ยักษ์อยู่ซ้ายมือส่วนฮิปโปแคระอยู่ขวามือข้างหน้าเดี๋ยวเราไปจอดข้างหน้ากัน
อืม
อ่ะลองดูได้เลยครับเด็กๆลองดูได้เลย
อ่ะลงไปเลยเด็ก
อ่ะลงเลยครับลงเลย อ่ะจระเข้ยักษ์เดินตรงไปเลยลูก อ่ะคุณได้ขางหัวไปเรื่อยๆพูดเลย
ๆไปไปไป ผุนยางไปผุนยางไปน้ำ
แต่ว่าเราก็จะขึ้นไปข้างหน้านิดนึง
ยางไปน้ำมูผุนไป ดูจระเข้ยักษ์ เด็กกิมยงใส่ชุดโกโกวานะ
ใส่แมสสิคะ ใส่แมสขึ้นดีๆก่อนค่ะ บอกว่าแดดร้อนแม่เลยก็ไปซื้อหมดไง
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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 
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยตัวใหญ่จังเลย
โอ้ยยายเห็นไหมลูก
เห็นไหม
มันคืออยู่ในหนับ
เออเออเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปดูข้างบน ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม จึ๊บ นี่จระเข้ยักษ์ โอ้ตัวใหญ่จังเลย อ่ะได้ ลูกเสีย <laughs> ลูกเสียแล้ว โอ้นี่มานี่
ตัวใหญ่ตัวนั้น
สายมาเบิ้งอีกเบิ้ง
นี่
ใส่
เออระวัง
โอ้ยตัวนี้ตัวน้อยหรอกนี่
นี่ได้อยู่เห็นไหม เห็นแต่หาง
ตัวนี้ตัวเล็ก
จระเข้ลูกอันนี้คือจระเข้
มามาตกน้ำเลยออกมาเร็วเร็วเร็ว ไปลงไปได้ มาป้าป๋าอุ้มมา โอ้ย
ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ลงทางโน้นครับ
อืม อ่าลงได้ อ้าวอ้ายเสียแล้ว โอ้นี่เด้อ้าย มาหมดแล้วมาเอาทิ้งมา ไปไปดูอย่างอื่นปะ อืมไปดูฮิปโป ไหนคลิปซุ่มมาอยู่ข้างหน้านะ <coughs>
อุ้ยมาบังตะเค มาบังตะเค ปากเหงาเด้อ
หืม
เคนี่พวกก็มาบังตะเคได้นี่
ตะโขงเนี่ยเรียกตะโขง
ตะโค้งปากเหงาเนาะ
เออตะโขงปากยาวไหนดูตะโขงหน่อย ตะโขงอยู่นี่ไหมตะโขง
ตะโค้งบ่มี
อู้ดูไงตะโขงโน่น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 
ใส่ใส่
มาอยู่ตรงนี้นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
ใส่ตะโขง
นี่ตะโขง
ใส่
นี่นี่ตะโขง
อ้วนก็อ้วนที่ตัวนี้
ตะโขงปากเบี้ยว ตะโขงพิการ
มันก็เป็นแนวนั้น
ฮะ
ไม่บักตะโขง
อ่ามาดูมาดูตะโขงนี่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 กิมหยงยังไม่ได้ดูเลย
ตะโขงก็เป็นแนว
เห็นไหมเนี่ยตะโขงปากเบี้ยว
โว้ย
เออปากมันเบี้ยว
กลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลยเนาะ
เฮ้
ไปไปดูอย่างอื่นกันเถอะ
เป็นหยังผู้กองคือปากเบี้ยว
มันแค่เกิดใช่ไหม
หืม
ไม่ไม่กลัว ไม่กลัวแบบ
ดูอะไรอีกเรา
นี่ กลัวไว้หัวเท่
ดูอะไรอีก
อืม
ตัวนี้ใหญ่กู
อุ้ย
กอด
ตัวนี้ใหญ่จังเลย
มันจะอับอวด
อุ้ยตัวนี้ใหญ่จังเลยมันอ้าปากมันหิวเข่าที่นั่น
อาปากมันอยู่เขา
บ่มีพอได้ให้ส่วนใหญ่นำ
อุ้ยตัวใหญ่แห้งเลย
งานยังแห้งเลย
หกเมตรอยู่ดอกจระเข้ตัวนี้โอ้จระเข้เพิ่นว่า
กลัว
จระเข้
มันอะไร
แค่ตัวนี้เจ็ดเมตร
สิบโลเด้อ
เจ็ดเมตรได้อยู่ดอกนี่ใหญ่แห้ง
อันนี้กิซุ่งว่าห้าสิบโลเด้อตัวนี้
อู้สองร้อยโลพุตีนี่ ตัวใหญ่แห้ง
ปานว่าคนไง
ฟู อือ
ก็มีเว็บด้วย
สองร้อยกิโล
ป้าป้าป้ามันคือไอติม
โอ้ยใหญ่แห้ง ไหนดูอะไรอีกไปดูฮิปโป ไปไปดูฮิปโปกันเลย
พ่อฟังคือบ่เห็นมีฮิปโปเลย
ฮิปโปเขาบ่ได้เอามาบ่คือบุญโพโต
ผู้เห็นแต่ปลาเห็นอยู่บ่
เห็นแต่ปลา ฮิปโปยังไม่เอามาปล่อยเลย
ว่าคือยังเห็น
เอามามาถ่ายกับมาถ่ายกับรูปปั้นก่อนนะเร็ว
ยังเห็นประตู
นี่ ฮิปโปโปเตมัส
เห็นเป็นประตู
อืม เขายังไม่เอามาปล่อย เอามาถ่ายกับรูปกันก่อนมาเร็วแล้วมาถ่ายรูปก่อนเร็ว ไป ฮิปโปตัวจริงอยู่ตรงนี้มั้งเนี่ย บ่มีบ่ มีโปอยู่บ่
เห็นแต่ปลากูเห็นมาเลย
ปะปะปะฮิปโปบรมาอยู่ปะปะ
ไหนนี่
มาแล้วฮิปโป ไปดูโซนม้าเอ้ยยีราฟ ไปดูยีราฟ
โอ้บักลายย่านยีราฟ
อย่างนี้ยังกะละยีราฟ
ก็
น่าจะถึงแล้ว
มาจากทางนี้มันไม่ได้มาจากทาง อุ้ยยังพวกกล่องเก่งยัง
สั่งอาคารที่นั่น สั่งอาคารเอาไปเอาสัตว์มาโชว์ที่นั่น
แม่บอกว่า น้องแกติดโควิด สว่าง บอกว่า กับน้องกับยาย
โอ้
ครับยีราฟม้าลายอยู่ซ้ายมือเดี๋ยวจะอ้อมไปดูกันนะครับ
อ่าอยู่ซ้ายมือยีราฟกับม้าลาย
เออกลับบ้านเลยนะ ทางนี้ทางเดียวเลยเจ๊
โอ้อันนี้บ้านบ้านพัก
ทางเดียว
บ้านพักเหมือนมนุษย์หิน
เพราะว่าเราก็ไปทะเลจะไปเบิ่งยีราฟอีกแล้ว
อ่ายีราฟถึงแล้ว
นั่นไงยีราฟเด็กๆเห็นยีราฟมายืนอยู่
เห็นไหมยีราฟเห็นไหมกิมหยง
แล้วก็กวางสีขาวๆด้านซ้ายมือเราเรียกว่าซีมิต้าฮอริ
โอ้ม้าลายก็มีด้วย
ออริกกวางเขาโค้ง
อ่ายีราฟกับกวางเขาโค้ง
เหมือนผู้กองเคยพามาเนาะ อันนี้มันคือ
อืม
อ่าม้าลายไปแอบนะครับครับ
เห็นคน
ไหนบอลเด็กๆเห็นไข่นกกระจอกเทศหรือยังนกหนุนข้างหน้าซ้ายมือนี่สามใบ
อืม
เห็นไปดูซิไปดูซิเนี่ยไม่เห็นไข่สามใบ
อู้นกกระจอกเทศเดินมาแล้วน่าเห็นไหม น่า
นี่ไข่มันหลังไข่
นู่นนู่นไข่มันมันดูมันมาหุหวงไข่มันน่ะ น่ะน่ะน่ะไข่มันน่ะ นี่มาดูไข่
โอ้นั่น อะไรอ่ะ
มันหวงใครมันหวงใครบอลบอลถอยถอยบอลบอลหวงใครมัน
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถอยออกถอยออกถอยออกมันหวงใครมันถอยออกถอยเดถอยออกลูกถอยออกถอยออก มันหวงใครมันลูกเอิญเอิญถอย
โอ้ย เอากล้องจะไปล้างมือ
จะไปล้างมือตรงไหนล่ะลูกเดี๋ยวถึงถึงรถเราค่อยเราค่อยล้าง พูนดูดูม้าลายกับยีราฟนู่น เห็นไหม